รูดม่านปิดฉากลงไปแล้วสำหรับคดีโรงพักร้าง ภายหลังที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา โดยมีคำสั่งยกฟ้อง คดีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีพ่วงด้วยนายตำรวจ 4 ราย เอกชน 1 ราย และตัวแทนเอกชนอีก 1 รายสำหรับสุเทพเป็นหนึ่งในนักการเมืองรุ่นลายคราม ผ่านร้อนผ่านหนาวในสนามการเมืองมาไม่ต่ำกว่า 43 ปี ตั้งแต่ชนะการเลือกตั้งสสสุราษฎร์ธานี ครั้งแรกเมื่อปี 2522 โดยสุเทพกล่าวภายหลังศาลยกฟ้องว่ารู้สึกดีใจที่พ้นมลทิน ภายหลังต้องถูกโจมตีว่าเป็นคนทุจริตมานาน 8-9 ปีในคดีนี้สุเทพยืนยันความบริสุทธิ์นับตั้งแต่นายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ขณะนั้นทำสำนวนมาตั้งแต่ปี 2556 และส่งให้สำนักงานปปช.จนมีการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนเมื่อปี 2558 เป็นต้นมาก่อนจะลงมติชี้มูลความผิดเมื่อปี 2562 จากประเด็นที่สุเทพหลุดบ่วงคดีนี้ทำให้กระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ไปที่ปปช.ซึ่งเป็นแม่งานหลักในการทำสำนวนและเป็นโจทยื่นฟ้องคดีนี้เบื้องต้นนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ออกมาระบุว่าประเด็นนี้ต้องรอสำนักคดีสำนักงานปปช.คัดสำเนาคำพิพากษาฉบับเต็มมาวิเคราะห์ก่อนจะส่งในที่ประชุมคณะกรรมการปปช.พิจารณาว่าจะมีการอุทธรณ์หรือไม่ส่วนกรณีปปช.ไม่ได้มีการฟ้องในประเด็นเรียกรับสินบนทำให้พยานหลักฐานอ่อนลงหรือไม่นั้นนายนิวัฒน์ชัยยอมรับว่าพยานหลักฐานไปไม่ถึงเนื่องจากข้อมูลที่ได้รับมาเป็นข้อมูลเชิงลึกและไม่มีหลักฐานเป็นเส้นทางการเงินจึงฟ้องเท่าที่มีพยานหลักฐานครบถ้วนเท่านั้นแน่นอนว่าประเด็นเรื่องเรียกรับสินบนคือไม้ตายที่อาจทำให้ทิศทางของคดีนี้เปลี่ยนไปแต่หลายฝ่ายจึงตั้งคำถามว่าเหตุใดสำนักงานปปช.จึงไม่ไต่สวนเชิงลึกให้คืบหน้าต่อไป หากย้อนคดีนี้ที่ผ่านมามีการแบ่งออกเป็น2สำนวนและเพิ่งมารวมกันเป็นสำนวนเดียวในการไต่สวนของศาลฎีกาได้แก่ 1. คดีโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทน 396 หลังมูลค่าความเสียหาย 1,728 ล้านบาทเศษและ 2. โครงการก่อสร้างอาคารที่พักหรือแฟลตตำรวจ 163 หลังมูลค่าความเสียหาย 3,994 ล้านบาทเศษโดยแต่ละสำนวนนั้นมีชื่อผู้ถูกกล่าวหาเหมือนกันและต่างกันแค่บางรายคดีนี้ DSI ในยุคที่ธาริตเพ็งดิตรับผิดชอบคดีเมื่อปี 2556 ปรากฏชื่อของบุคคลอีกมากมายในสำนวนรวมถึงชื่อของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นด้วยแต่การไต่สวนของปปช.ตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นมามีการตัดชื่อเหล่านี้ออกไป เนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอรับฟังได้ว่าเกี่ยวข้องขณะที่วิชามหาคุณกรรมการปปช.ขณะนั้นยังทำหน้าที่ประธานอนุกรรมการไต่สวนเคยให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าคดีก่อสร้างโรงพักทดแทนนี้ไม่ใช่แค่ประเด็นการผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 เท่านั้นแต่ยังสาวลึกไปถึงเส้นทางการเงินหรืออาจมีการให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่รัฐด้วยขณะเดียวกันในช่วงการไต่สวนของคณะกรรมการปปช.ชุดเดิมได้เกิดแรงตึงเครียดกันระหว่างวิชามหาคุณและสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อสุเทพได้ทำหนังสือถึงคณะกรรมการปปช.ขอให้ถอดวิชาออกจากการเป็นประธานอนุกรรมการการไต่สวนเนื่องจากเคยเป็นคู่ขัดแย้งในช่วงที่สุเทพเป็นรองนายกรัฐมนตรีมีมติคณะกรรมการข้าราชการตำรวจรับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกลับเข้ารับราชการอีกครั้งแต่สวนทางกับมติคณะกรรมการปปช.ที่ชี้มูลความผิดอาญาและวินัยร้ายแรงแก่พลตำรวจเอกพัชรวาทในคดีสลายการชุมนุมกลุ่มพันธมิตรเมื่อปี 2551 แต่สำนักงานปปช.ยุคนั้นกลับไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้องของสุเทพโดยยังให้วิชานั่งประธานอนุกรรมการไต่สวนต่อไป แต่เมื่อถึงยุคผลัดใบของสำนักงานปปช.มีกรรมการใหม่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่นำโดยพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจเข้ามาเป็นประธานปปช.ก็ถูกจับตาการทำหน้าที่ของปปช.จากหลายฝ่ายโดยเฉพาะคดีก่อสร้างโรงพักทดแทนจากเดิมที่เน้นทางไต่สวนไปที่เส้นทางการเงินหาข้อมูลเรื่องรับสินบนเพื่อเป็นหลักฐานชิ้นใหญ่ในการมัดตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด แต่กลับพลิกประเด็นไปสืบสวนเรื่องขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างที่รวมไว้ในสัญญาเดียวไม่ยอมแยกการจัดซื้อจัดจ้างเป็นรายภาคทำให้ถูกกล่าวหาเกี่ยวกับการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และกรณีหัวประมูลจนสุดท้ายเมื่อปี 2562 ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดสุเทพและพวกรวม 6 รายในประเด็นผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และเอกชนผิดฐานสนับสนุนตามพรบหัวเท่านั้นโดยไม่มีประเด็นเรียกรับสินบนจากนั้นวันที่ 20 กันยายน 2565 คดีนี้ก็มีคำพิพากษายกฟ้องคดีที่ปปช.ดำเนินการไต่สวนมาตลอดหลายปีและเป็นหนึ่งในคดีที่เป็นมหากาพย์ที่คนในสังคมติดตามว่าสุดท้ายแล้วปลายทางของคดีได้มีบทสรุปออกมาเป็นอย่างไร